ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันนะครับผมจีโน่นะครับก็มาจากช่อง T Infinity Five นะครับผมมาเปลี่ยนช่องใหม่เนาะเพื่อในคลิปผมมีการพูดว่าไม่ได้อัดคลิปนานเนาะก็คือจะบอกให้รู้ว่าอันนี้ย้ายช่องมาใหม่นะครับผมเนาะก็จะอาจจะพูดแปลกๆนิดหน่อยนะครับผมก็ใครอยากรู้ช่องเก่าก็ไปหาดูเอง นะผมชื่อช่องบอกไปแล้วผม T เว้นวรรคเครื่องหมาย Infinity แล้วก็เว้นวรรคเลขห้านะครับผมเนาะโอเคไปไปเริ่มในคลิปกันเลยดีกว่าครับผม let's go
โอเค สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีทุกคนด้วยก็จีโน่นะครับผมไม่ได้อัดคลิปนานเลยไม่รู้เปิดตัวยังไงเหมือนกันกูก็ลืมเหมือนกันจะโยกตูดทำไมฮะกูถามหน่อยโอเค วันนี้อ่ะต้องขอบอกก่อน วันนี้เนี่ยก็มาเล่น Minecraft กันนะผมซึ่งกูก็ไม่ได้เล่นมาเป็นปีเป็นชาติแล้วเพราะว่ามันหาแดกไม่ได้นะผมแต่ผมรับประกันได้แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยหาแดกได้แน่นอนเพราะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวผมวันนี้กูมากันทั้งหมดเจ็ดคนนะผมไปขอเสียงหน่อยทุกคน โอเค ก็วันนี้มากันเจ็ดคนนะผมมากับเพื่อนผมนะฮะซึ่งในที่สุดกูก็ได้อัดคลิปกับเพื่อนสักทีหลังจากที่กูอัดคนเดียวมาประมาณห้าปี
ใครมันคุยอะไรกันวะนะ
แล้วข้างหลังคุยอะไรกันเดี๋ยวนะขวากูเนี่ย
อีกคนนึงก็หมุนอีกคนนึงก็อะไรเนี่ย
โอเค มา แล้ววันนี้เนี่ยเรามาทั้งหมดเจ็ดคนนะผมเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ไม่ก็แบบว่ากูว่าจะส่องให้นะผมเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือคนแรกเลนานะผมชื่อเลนานะคนสองก็คือกูนั่นเองผมจีโน่คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือ นั่นแหละ คนสามของผมก็คือชื่อไทเกอร์นะผมอ่าชื่อไทเกอร์เนาะคนที่สี่โปโลผมส่งเสียงนะฮะ
นั่นแหละ ผมจะกลับมาลงคลิปแล้วครับ
อ่าคนที่ห้าผมอ่ะคนที่ห้าคิวผมคิวครับพูดนะครับ
ตามติดตามครับ
เฮียอะไรอ่ะคนที่หกก็แมรี่ครับผมคนคนแมรี่เนาะอ่ะแมรี่พูดหน่อย
สวัสดีจ้า
ใช่เนี่ย
คนที่ปกติสุดในนี้
อ่านี่คนนี้อ่ะแล้วก็คนสุดท้ายที่อยู่ด้านขวาสุดหัวแดงก็ผมคือเอกครับผม
อันนี้จริง
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้แนะนำคนแรกอ่ะคนแรกแนะนำตัวนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิสกิเลนานะคะ หรือว่าเรียกว่าเลนาก็ได้นะคะ
อ่านี่ครับผม ก็เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวขึ้นให้เนี่ยผมในหน้าจอนะผมตรงไหนสักที่หนึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปตัดต่ออีกที นะครับ วันนี้วันนี้เนี่ยเรามาเล่นอะไรกันนะผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นต้นคลิปแล้วแหละวันนี้เราจะมาเล่น Murder กันนะครับผมอ่า
My God นะคะ
ในเซิร์ฟในเซิร์ฟของ The Hive เนาะ ใช่ก็คือเกมฆาตกรนั่นแหละเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ได้อัดคลิปนานก็ไหนๆก็กลับมาอัดทีกูก็เล่นเต็มที่หน่อยแล้วกันนะผมไหนๆก็ได้ของมาแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับผมไม่ขออะไรมาก พวกเราขอ
ยี่สิบบาท
อะไรนะ ยี่สิบ มึงถ่ายตังค์คนดูไอ้เนี่ยขอทุกคนไลค์
ครับ ก็พวกเราขอผู้คุณกดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามทุกช่องทางที่พวกเรามาอัดกันนะครับผม
กดแชร์กด
ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อติหรือข้อดียังไงคอมเมนต์มาบอกได้นะเพราะว่าพวกผมก็อยากฟังมันอยากอ่านเหมือนกันเนาะถ้าสมมติว่าคนดูคลิปเยอะนะเออเดี๋ยวจะตัดลงเป็นช็อตๆให้มึงดูด้วยนะผม โอเคเพราะฉะนั้นไป
อืม
เริ่มเกมกันเลยดีกว่า
เย้โดดลงน้ำ
ไปละ
เย
เล้
เอากูกดปุ่มกูกดตัวอีอ่ะเอาเอาลงเลยก็ได้ไหม
ย
แรก
โอ้ย
โอเค
โอ้ยอะไรเป็นหนอ
แรกแล้วผมโอ้ใครเป็นวะ
สัตว์เอ้ยไม่รู้
เปิดเกมมาตายห่าเลยเหรอ
ไอ้ตัวชุดแดง
ไอ้สตีฟไอ้สตีฟชุดหินหรือเปล่าวะไม่รู้มัน
อ้าว
สตีฟชุดหินเปล่าวะไอ้เหี้ยเอามันลงในในผู้ต้องสงสัย
อ้าวแม่งเปิดมาอย่าเอาเลยให้ตีเป็นแล้วใครตายนะเฮ้ยตีไอ้เหี้ยไอ้หินอยู่หลังกู
จิโน่จิโน่
ได้ยิน
สองคน
ว่าว่า อ่า
ศพกู
เออ
กูก็เหมือนกัน แต่กูก็เหมือน
โคตรเหี้ยเลย
ไม่แล้วคือแบบเป็นไงรู้ปะเปิดมายังไม่ถึงวิกูตายเลย
พี่ไม่แน่ใจนะว่าไอ้สตีฟไอ้สตีฟชุดหินเป็นหรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่เห็นมันอยู่หน้าศพพอดีอะตอนพี่พี่เกิดตอนพี่เกิดอะเอามันเข้าไปอยู่ในผู้ต้องสงสัย
โอ้โหไม่
กูตาย
โอ้เอาแล้วเอาแล้วชิบหายแล้วเหลือใครแล้วเนี่ยเหี้ย เอกอยู่ไหม นิ่งกิ๊บเลย นิ่งกิ๊บเลยเหี้ยฆาตกรอยู่ไหนวะเหี้ยเพื่อนกูตายห่ากันหมดนี้เนี่ยไม่รีบเปล่า
ไม่รอด
ไอ้ชิบหายคิวเป็นไงบ้างคิว
ไม่รอด
คิวเป็นไงบ้าง
ไม่รอดครับพี่น้อง
ไม่รอดครับพี่น้องไอ้เหี้ย ใครเป็นวะ มันเหลือกันสี่คนแล้วเนี่ย
ใจตัวเอง
เฮ้ยมันไปล็อกเฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมึงปะเนี่ยมึงปะเนี่ยล่องหนปะเนี่ยล่องหนปะเนี่ยมึงปะเนี่ย
แน่นอน
โอ้ยมัน
เรียบร้อยอ่า
หมดตี้
หมด
ที่
เปลี่ยนเกม
ไม่ปกติ
ปกติ
เฮ้ย
เฮ้ยกูไม่
ยิงดิ
เอกเอก
อยู่
ได้ดิ
อะไรหัวแดงๆวิ่งมาวะ
เฮ้ย
คุณเอกครับผมไว้ใจคุณได้ไหมครับ
มันมีมันมีสตีฟคนหนึ่งอะ skin ขี้โกงมากเลย ส่วนหัวล่องหนส่วนล่างก็ล่องหนเหลือแต่เสื้อกับแขน
ไม่เต็ม
โอ้โห
ไม่
ไม่เต็ม เอ้ยห้องน้ำโอ้เจอละ
เอา
เจอละ
เฮ้ย
เจอละ
เอาเหรอไม่ก็อีกได้เหรอ
แน่นอน
เออนี่นี่นี่เหี้ยน้องกูน้องกูนี่ดูน้องกู
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
แหมไอ้เหี้ยแล้วตอนเล่นกันเองก็อย่างนี้นะ ตอนเล่นกันเองนี่ไม่ทำแล้วตัว
ตอนเล่นกันเองไม่ใช่งี้ไม่ใช่งี้
ไอ้กูดังเว้ยกูดังเว้ยใครเป็นไม่ต้องมายุ่งกับกู
ไม่ใจได้แน่นอน
น้องเขาบอกกันหมดแล้ว เราจะเราจะไม่เห็นตัวเองปกติในมือจะเห็นเราปกติ
เออเออเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นมือไอคิวมันถืออะไรแวบๆเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ
เฮ้ย
เอ้ยใช่ป่าวะ
อะไรแวบแวบ
วะ
อุ้ยไอไอคนเสื้อดำสีน้ำเงินลายลายเสื้อเสื้อที่มันเหมือนเหมือนใส่เสื้อคู่สีน้ำเงินอ่ะ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
เห็นแล้ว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 พูดฟ้าพูดฟ้า
อุ้ยอุ้ย
พูดฟ้าเก่ง
ตอนนี้มันมันกำลังจะปีนบันไดแล้วก็วิ่งครับก่อนวิ่งก่อน
ใครมีธนูยิงวันนี้
เอ้ยใครมีมากูดมาแลกมะนาวใครมี
ใครมีมา
แลกเลย
เฮ้ยล้อไม่เป็น
ตอนนี้มันกำลังวิ่งไปแล้วครับไม่บอกไปตรงไหนครับ ตอนนี้
แล้วแล้วทำไมมึงไม่บอก
มึงตายแล้ว
บอกแล้วไง ตายแล้ว
โบโรเห็นเป้าหมายไหม
ไม่เห็น
เออ
ถามโบโรชื่อโบโร
โบโลโบโลไอ้เกอร์ตอบ อะไรวะ
ในท่อมีธนูตอนในท่อมีธนู
แหมไอสัตว์บอกไม่เหมือน
ไอ้เหี้ยฆาตกรมุดท่อไปล่อเธอว่ะแม่ง
โอ้ยเฉียบ
เชียบ
แต่ไม่รู้ท่อไหน
อ้าวชิบหาย
เอา บอกเพื่อ
ไปนั่นแหละ
มาไอ้อยู่นี่อยู่นี่ฆาตกรอยู่นี่ฆาตกรอยู่นี่
อยู่ไหน
พ่อมึงยิงไม่โดน
วิ่งวิ่งวิ่ง
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
โอ้ยไหนวะอยู่
กูดาวกูดาว
อยู่
มันอยู่ลงข้างบนมันอยู่ข้างบนลงไปล่างแล้วลงไปล่างแล้วโอ้โหตอนนี้กำลังวิ่งไล่ล่าคนหนึ่งอยู่ไอ้คิวใจเย็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้านึกว่าพายเรือยาวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ภาคเรือพยายามของผมยัง
เล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออนะคือปกติตามหลักแล้วฆาตกรต้องวิ่งไล่ไอ้นี่วิ่งไล่ฆาตกร
ตาย
คำพูดมากมายความหมายอะไร
เอลี่รู้ไหมว่าตัวอย่างการตกน้ำเป็นไง
เออไป เดินด้วยกันไป
อย่าใจเย็น
เอ้ยจีโน่เป็นเปล่าจีโน่เอ้
เอ้ยเอ้ยพูดอย่างนี้ก็มาหาผมดิเดี๋ยวผมโชว์ของให้ดู
ยคือไป
อันนี้มันโดนฆ่าหรือมันตกน้ำตาย
ตกน้ำตาย ตายแน่
ไม่ไอ้
มีไม้ตัดโคตรแย่ ตกน้ำตาย
ผมพูดคำเดียวเลยนะสำหรับฆาตกรไอ้เกอร์ไม่นอนไอ้เกอร์ไม่นอน
ไม่ได้
ไอ้เกอร์ไอ้เกอร์
เมลี่ เมลี่
มาบังกูมึงบังกูทำไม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 กูหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
เมื่อกี้ตามอยู่เฉยๆใช่ไหมอยู่เฉยๆเขาก็ตามด้วย
เอา
เมลี่
กู
เมลี่คือเมลี่ตามพี่นะเมลี่ตามพี่นั่นคือแม่งไอ้เกอร์ถือดาบด้านหลังอะพี่บอกไปไม่ทันแม่งโดนฆ่าไปก่อนแล้วพี่วิ่งไป
เห็นเห็นเลยเห็นเลยเขาเขา เอา
ไอ้มาดิมาดิไอ้ไอ้เกอร์เกอร์เราก็อยู่ในธรรมดาแล้วเกอร์เกอร์เกอร์
อุ้ย
อย่าอย่า
ครับหลัง
โอ้
โดนยิงแล้วโอ้ย
วาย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 
ไม่ไม่ไม่
วาย
เมื่อกี้
ไม่ขอ
ไอ้เกอร์ไอ้เกอร์ไม่ได้ฆ่าจีโน่ตายนะผมยิงจีโน่ตาย
เนี่ยแล้วกูโดดไม่ไม่เกอร์กูขอโทษกูบางธนูมึงกูไม่โกรธอะไรกูโกรธตัวเองกูโดดลงน้ำทำไม
เชี่ย
เออเว้ย
แม่งเมื่อกี้แม่งเฮ้ยใครตะ เฮ้ย
ใครอยู่ตรงกลางมึงระวังกันไปนะ
พี่เพิ่งเพิ่งวิ่งมา
พี่พี่พี่เลเพิ่งวิ่งมาพี่เลไม่เป็นแน่นอน ไอ้เกอร์ไม่แน่
เป็นซ้ำสองปะเนี่ย
ไม่เป็นพี่ไม่โชคดีขนาดนั้น
เออเนาะ เฮ้ยมันฆ่าเดี๋ยวมันฆ่าคนเดียวแล้วมันหายเงียบเลยเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยฆาตกรมึงโอ้โห ฆาตกรรอบนี้สงสัยไม่สู้คนว่ะ
มาดูนี่พี่เห็นไอ้แก่คนหนึ่งกำลังนั่งหน้า นั่งหน้าไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะแท็บเล็ต
คอม
ท็อปแท็บเล็ต
ไม่ใช่โน้ตบุ๊กพี่
โน้ตบุ๊กพี่โน้ตบุ๊กพี่ไอ้เฮียเนี่ยพี่เลวิ่งมาพี่เลไม่เป็นแน่นอนพี่เลไม่เป็นแน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอ้ no no no
กูวิ่งมาทำไม
พี่เลเป็น
ดูนะดูนะดูนะดูเขานะหลอกมาฆ่าไอ้เหี้ย โอ้โหนี่ตาทำตาดาบอย่างแม่นในชิบหายนี่ครับผมไอคิวเป็นขวดตำรวจครับตอนนี้ แมรี่แมรี่แมรี่ปังกระดูมา
โอ้ย
ตายตายหากันหมดเลย
แม่งโลอยู่ผมไม่กล้ายิง
ตานี้แม่งไอ้เหี้ยคือไม่ได้ตายอะไรกันนะแม่งยิงธนูกระเด็น แม่งเมื่อกี้กูเห็นภาพอนาถตาไอ้แมรี่แมรี่โดนยิงอย่างไรอย่างไร
แกจะเป็นคนที่ดีนะ
เรียบร้อยแม่งไม่ยอมวิ่งหลบเลยมึงเอ้ย
ธนูคูดาวอยู่ไอ้ควาย
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย
ปิ้วโดน
ไอ้ยิงแม่ง
ปิ้วโดน
เรียบร้อยนะครับ
แม่คนตายอนาถคือใครเกอร์บอก
เห็นแมรี่ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ฆ่าแมรี่เลย เป็นคนยิงแมรี่
ไม่ไม่ไม่มึงมึงคนตายอนาถสุดคือใคร หลอกมาฆ่าว่ะโอ้โหโคตรแย่
แล้วคือผมไม่โดนไงผมไม่โดนไงไอ้จีโน่มาดู
พี่เลจำครั้งก่อนได้ไหมพี่พี่อะไรดู
เอ้า
เอา
เอาแต่ว่าเอ
ไอ้เหี้ยกูเป็นตำรวจไอ้ควายไอ้สัตว์เอ้ยกูสาเป็นคนดีแก้ตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
บุญมีแต่กำบัง
อันนี้จริง
โอ้โหมันเป็นนี้
เป็นคนดีเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเมื่อกี้กูเห็นพี่เลพี่เลอยู่ข้างหลังผมใช่ไหมเอาไม่ใช่ แล้วผม ตกใจหัวฟ้าเหมือนกัน
เฮ้ยตอนนี้เลี้ยวตายแล้วครับรอดีเลี้ยวตายแล้ว แล้วมันก็หันหลังมาหากูแล้วก็วิ่งกูตายครับ
ใครเป็นวะ
ชิคเก้นไง
ไอชิคเก้นชิคเก้นบอกอะไรชิคเก้นชิคเก้นไก่ไก่ไอไก่ไอไก่เป็นอะ อ้าวเรียบร้อย โอ้อะไรวะ
อยู่เลยกำลังตามเขาเออตายด้วย
จีเกชอเก
อ้าวเหี้ยสกิป
เฮ้ยพ่อหนุ่ม
เกียนเป็นเกียนเป็น
พ่อหนุ่มลายยุงช่วยชีวิตเราไว้
ลายยุง
ขาวดำไงขาวดำ
พี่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 ผมว่าฮีโร่เขาคงเศร้าใจอะพี่
กูช่วยโอ้โหยิงฆาตกรให้กูได้รับฉายายุง
หกเปอร์เซ็นต์แม่งไม่เป็นนาทีดอก
นี่
โอ้ยเลยมากเป็นว่าเนี่ย ไม่ต้องแอปแมนออกมาเร็ว
อ่ะโอเค
คนที่พูดเนี่ยจะเป็น หยอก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 
ๆกูกูเป็นผู้หญิงกูเป็นกระเทยเธอ
ใจเย็นคนเรา แม่
เป็นปะเนี่ย ถ้าถ้าเป็นไม่ต้องไม่ต้องแอปแมนค่ะ เป็นก็เป็นเลย มาลูกสาว
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้ฟังเลยใช่ไหมมึงไม่ได้ฟังเลยใช่ไหม กูไปแล้วไม่อยู่เลยอยู่กับเองดีกว่าสบายใจเฮ้ยมึงเป็นมาเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ไม่ไว้ใจใครไว้ในเกมนี้ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมทุกคนอะ เหลี่ยมทุกคน
เหลี่ยมจริงอะเหลี่ยมจริงๆอะ
เออแม่งมีแต่คนเหลี่ยมว่ะไอ้เหี้ย
พี่
พี่ก็เราเล่นมาครับอยู่พี่เราไม่ได้เล่น Roblox
พี่ตั้งแต่พี่เล่นเกมมาพี่ไม่เคยเหลี่ยมใส่ใครเลยนะเว้ย
แม่ไอ้ตาที่อยู่ออกนี่คืออะไร
พี่เลนไม่เป็นแน่นอน
แม่งหลอกเรามาฆ่าไอ้หมาย
เมรี่เปล่า
มานะทุกคนทุกคนมานะก่อนหลอกเรามาฆ่าฆาตกรมึงลืมเหรอ
อีกแล้ว
ยังไม่ฆ่าใครเลย
แม่ง
เอ้ย
แมรี่เปล่า
โอกาสโอกาสยี่สิบสามยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ยี่สิบสามนาที
โอกาสยี่สิบสามนาที โอกาสยี่สิบสามนาทีนะครับโอ้โห
เยอะ
ใครใครนะครับ
เยอะ
ใครนะครับที่ไม่อยากโดนล้อมึงอย่าเข้ากลุ่มนี้
บอกเลยนิดนิดหน่อยหน่อยกลุ่มเชียร์นี่แม่งก็เอา
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โดนอีกเปล่า
เฮ้ย ไอเดี๋ยวตำรวจตายมีคนฆ่าตำรวจ
ไหนวะ
หรือว่าตำรวจมันฆ่าตัวตายวะ
เฮ้ยเกิร์
มันจะฆ่าตัวตายได้ไงอะ
เกิร์เป็นตำรวจมันถือธนู
ไม่ไม่ธนูเก็บสิบเหรียญนี่
เออธนูเช่านั่นแหละไอ้เหี้ย
ธนูเช่า
ช่างมัน
ไอ้เหี้ยมีธนูเช่าด้วยนะ
เออว่ะ
เอาให้ทำไงได้มันอยู่ชั่วคราวอะ
อ๋อเออว่ะ ไม่มันไม่ได้อยู่ชั่วคราวพี่มันยิงได้แค่นัดเดียวด้วย
เออ
นี่ แมรี่ว่าแล้ว
ว่าแล้วแมรี่ต้องเป็นว่าเลย
เอา
แมรี่แมรี่
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นี่นะ
กำลังใช้ดาวอยู่เลย
ไม่แมรี่ปาปาดาบต่อหน้าเลยแมรี่ปาดาบต่อหน้าต่อตา
ไอ้ผู้มา
เอ้ย
เพราะว่า
โอ้ยยังไม่ได้
แรกมันโดนเฉย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่นเลย
เป็นคนสวย
เอาเดี๋ยวนะ
อย่าบอกว่าคุณเอกเป็น sheriff แล้วคุณเอกตกน้ำตาย
คนไม่โดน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 ฆ่าตายโดนฆ่าตายตอนตั้งแต่เกิดเลย
sheriff ยิงตาย
ไม่ไม่ไม่แป๊บหนึ่งผมรู้ศพเอกด้วยอยู่ตรงไหนอะอยู่ทางที่โบโลกับพี่เลเดินมาเมื่อกี้เนี้ย
ฆาตกรไม่
ไม่ใช่พี่เลดิโบโลโบโลเดินมาเมื่อกี้
เลยโอ้ยบอกให้ผมโคตรสวยฆาตกรไม่เกิดหลังผมพอดีอะ
ว่าไงอ่ะพี่
เฮ้ย
พูดไม่ถูก
เฮ้ยใครวะพี่เลอยู่กับผมดิ
ตามหลังพี่พี่ผมตามหลังพี่เลตะกี้มันฆ่าผมตายเลยพี่ผมไปแค่นี้แหละ
เล
ใครวะเฮ้ย
ใครวะ
พี่หวดพี่หวดพี่หวด ปีหัว
ใครใครคิวใคร
ปีหัว
ไม่รู้
ปีหัว
เฮ้ยกุญแจ
อยู่ด้วยกัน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 อย่าแยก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 
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้เหรียญเลยขอ
ไม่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 
ไอ้เหี้ยนี่เป็นไอ้เหี้ยนี่เป็นไอ้คนมึงตายเว้ยโอ้ย
เราถ่ายทำทันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมถ่ายทัน
นี่
แล้วกูมาตาย
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อะไรตอนนี้
จบเลย
เออผมเออผมสังเกตหลายตาแล้ว sheriff ทีมเราเนี่ยเอกไม่ตายคนเล็ก
ผมไป sheriff สองรอบแล้วเนี่ยผมก็
คือเนี่ย เออพี่เป็น sheriff ใช่ไหมไอ้เคี้ยฆาตกรออกอันนี้นี่เอง
เออเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิ sheriff ในทีมนี้แม่งแทบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เออ
เกินว่าไม่ก็ตายเกินว่าไม่ก็แบบว่า
อะไรอะไรรู้รู้มือนะน้องรู้มือนะรู้มือนะ
ไม่รู้
เฮ้ยลงมือกันนี่มึงเป็นอะไรกันเนี่ยมึงเป็นตำรวจเหรอ
เออ
ตำรวจเหรอ
รักกันรักกันกอดกันกอดกันไป
กอดกันกอดกันไปอุ้ยเหี้ย
รู้เรื่อง
เดทแดกเดี๋ยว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 มึงเดทแดกทำไมเดทแดก
ปิดไฟยังไงอ่ะ
ฆาตกรปิดไฟได้คนเดียวเอง
เฮ้ย
แล้วแล้วถ้าผมมีด่านแล้วปิดไฟได้ไหม
ฮะอะไรนะเออมี
เฮ้ยในนี้เป็นตำรวจไทยเราต้องตามตำรวจด้วยเพราะว่า
เว้ย
เออตามตำรวจตามตำรวจปลอดภัยปลอดภัย
บนโลก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะไม่ได้จ้าเอ๊ะจ้า
คืออะไรรู้ไหมเห็นโบโลถืออะไรถามโบโลถืออะไรปักข้างหลัง
ปัก
ต้องถามกูต้องถามกูแล้วไอ้สัตว์ทั้งอ่ะต้องถามกูนะ
ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้ใครไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จีโน่เป็นจีโน่เป็นจีโน่เป็น
ไม่ใช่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 พี่ไม่ใช่พี่
เป็น
เอาจริงเอาจริง
นั่นน่ะ
จะว่าจะยิงอยู่
ไอ้นี่นี่เหี้ยนี่
ยิงอยู่เลย
นี่เจอกูเองเอ๊ะทำไรอะทำไรอะทำไรอะ
ตอนนี้จีโน่กำลังตามไปตอนนี้จีโน่
เหี้ยลนลนหนึ่งหนึ่งลนลน
ทุกคนครับตอนนี้ผมอยากจะบอกครับ ตอนนี้มีสามคนแก๊งเรารอดกันสามคนนะครับ
คนหนึ่งฆาตกร
เอ๊อยู่ไหนกันนะ
เอาเก็บเหรียญนะครับอ่านั่นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
หายตู้
ตายแล้วมึงนะ
เน้น
เราสองคนแล้วเราสองคนแล้วเราสองคนแล้วอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เอาเอาเราเราเราเกมมาอ่า
อ่า
อ่า
สรุปแล้ว
ไฟฉาย
มีคนมีไฟฉายในเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ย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 โอ้ย
เอกคุณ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 เอก
พี่เล่อยู่ไหนวะพี่พี่เล่
นี่เขาอยู่ตรงนี้
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไอพี่ล้างพี่
อย่า วิ่งไอ้เหี้ยดักหน้าดักหลังเลยไอ้แทนไม่เลย
เอกไปมือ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 
ไอ้คือรู้ป่ะไอ้เฮียแม่งกูยังล้นอ่ะไอ้เฮียแต่ละคนที่กูเจอนี่มีธนูกันทุกคนเลยเว้ย
ไม่ไม่อย่างไร
ผมว่าผมก็โชคดีจีโน่จีโน่จีโน่ล้นล้นเกินตีผมไม่
ตีตีตีไม่เคยโดนเลย
ถือไม่ว่าเว้ยไอ้กูเป็น sheriff
ขอโทษโบโล
ไม่แกงเราไม่เคยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ตัวเรื่องเป็นตัวเรื่องเป็นไอ้ตัวเรื่องเป็นไอ้เหี้ยไอ้ตัวขี้อ่ะ
อะไรอะไร
อ๋อ
โอ้เหมือนกูเห็นฆาตกรแล้ว
ตัวเหลืองเนี่ยวะเหลืองเหลืองทั้งตัวเลย
เหลือง
เหลืองทั้งตัวเลย
นั่นแหละนะดูพี่ผมดูพี่ดูดูพี่ผมดู
นี่นี่ดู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 ดีดูพี่กู
ดูกู
ไอ้เหี้ยมึง
มึงดู
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยทองคำเปลวมาเนี่ย
กูเห็นฆาตกรกูชิวจังวะ
โอ้ยเหี้ยอะไรโอ้ยใครมาตอกอะไรดาบกูวะเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอกาสเป็นตำรวจผมสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยมันเป็นทันที
โอ้โหพูดอย่างนี้เป็นแน่นอนคิวอย่าพูดคิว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 อย่าพูดว่ามึงจะเป็นตำรวจในตาต่อไปเดี๋ยวมึงจะโดนฆ่าคนแรก
แม่
เฮ้ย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 
เฮ้ยแมรี่
อะไร
ตัวดำตัวดำ
ใครตัวตัวตัวดำ
ตัวดำชนะชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวดำไหนตัวดำไหน
เฮ้ยก็ก็ขอร้องอย่าพูดคำนั้นนะ
อยู่เอฟริกาเอฟริกาชนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เอาตาย
เรียบร้อย
ไอ้สองคนกำลังนั่งโซฟากันอยู่ครับ
เห็นแล้วอ๋อกูก็ว่าแล้วแอฟริกากูพูดแล้วเฮ้ย
มาไงวะ
ดูเขาเข่าแล้วโอ้โหไอ้ยี่พี่ขอขออนุญาตนะไอ้เหี้ย
แต่ว่าในโบ
โบโลเป็นโบโลเป็นผมส้มผมส้มโบโลโบโลโบโล
รู้พี่หมุนส้ม
โอ้โหโอ้ตอนนี้นะผมฆาตกรนะผมวิ่งไล่พี่เลมาแล้วครับตอนนี้พี่เลหนีมีคนมีพี่เลพี่เลใจเย็นพี่เลใจเย็นพี่เลใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันไปแล้วมันไปแล้วขับแล้วผมเอ้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนกูกดช่องสองไอ้เหี้ยไม่งดูนี่อันนี้ไว้ใจผมได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์
แมรี่แมรี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งยืนขอบสะพาน
พี่ตอนนี้พี่ไว้ใจผมได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์พี่ไม่เชื่อใช่ไหมพี่หันมาดูพี่หันมาดู
ไม่ไม่โบโลไม่อย่าอย่าทำสิ่งที่คิดเอาไว้
นั่นแหละ
คุณเอกฆ่าพอดีดีนะกูไม่โดนคุณเอกฆ่าไม่โดน
อ่าคนเอกเป็นโอเค
อ้าวอ้าวเอกเป็นนี่
ภาษาตามหาโบโลตอนนี้คือชีวิตในหนังหาโบโล
มึงมึงมึงเดี๋ยวกูเอาบทที่ว่าเหตุการณ์ให้ฟังเว้ยตอนนั้นเดินมาพี่เลเชื่อใจผมไม่เชื่อกูโดดสะพานตายที่เลยืนดูอยู่คุณเอกอยู่ข้างหลัง
ไม่โดน
อะไรน้องเตอร์ทำอะไรน้องเตอร์น้องเตอร์
ไอ้เกอร์ไอ้เกอร์วิ่งมาทำไมมึงวิ่งมาทำไม
นิวชีวิตนี้เราไม่ต้องเรียกอะไรละมึงโดดน้ำตายไป
มึงร้อนหรือเปล่ามึงร้อนหรือเปล่า
เอาเยอะจะเป็นจริงไหม
เฮ้ย
อันนี้ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นหรอกเกมพวกกู เป็นคนเป็นคนธรรมดาตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยแต่นั้นเนี่ย
เฮ้ยว่าจะเป็นตอนท้าย
เออเคนได้ไหมดีไหม
ตัว secret ตัว secret ตัวนี้
ไอ้ตำรวจแม่งจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละไอ้ทัดไม่เป็นให้กูละที
โอ้โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวโอ้โห
วายวายกูได้กูได้เฮีย
กูได้ ได้
ได้กูได้
มันทำอะไรกันมันทำอะไรกัน
ได้ได้เลยได้เลย
เหรียญสีม่วง
สีม่วงอ๋อกูเข้าใจแล้ว
ทำไมผมมีเจ็ดอ่ะ
อ๋อแต่ของพี่มันเด้งมาสิบเลยนะ
สีม่วงมันได้หกเหรียญสีม่วงมันได้หกเหรียญ
เอ้าแสดงว่าได้คู่ดิโอเคดิ
อ้าวเออ
What the fuck อันนี้จะสิบคนไปเก็บพร้อมกันมันไม่ได้พร้อมกันสิบคนเลยเหรอ ทำไมตานี้มันดูเงียบๆวะ
เงียบเงียบแบบ
เหมือนเหมือนเหมือนตานี้แบบเอาจริง
โอ้โอเค
โอเล็บโอเล็บ
กูเล็บกูเล็บไอ้เล็บไอ้ เล็บมึงบ้าไอ้คนบ้า
พี่พี่พวกเราแม่งเดินต่อกันสามคนแม่งตาย เนี่ยศพศพสามศพเนี่ยเหี้ยแม่ง
เออ
พวกกูตายตายทำเวลาไม่กี่วิอ่ะพร้อมกันอ่ะ
เออ
ไปไปไปเมื่อกี้กูเยี่ยมเลย
เว้ย
นี่น้องกู
ไม่โบโลเหรียญก็ได้ด้วยกันตายก็ตายด้วยกัน
พร้อมกัน
เออว่ะ
ตอนนี้รอดูเลยคิวตอนนี้คิวเป็นแน่
เคียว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 มึงรู้ปะใครเป็น
ใครเป็น
กูเอง
เอ้า
โบโลโบโลไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ sheriff sheriff sheriff
อยู่มีฆาตกรอยู่มีฆาตกร
มันไม่ได้มันไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยนี่ผิดแผนว่ะ
ธนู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 
รู้โค
ตามมาแต่ไกลเลยคิว
ธนูตัวเองแม่งถือดาบไอ้เหี้ยวิ่งหน้าตั้งมาเลยเหี้ยใจกูตกอยู่ตะตุ่ม
ไม่ไม่ตอนนี้คอนเทนต์เยอะหน่อยไอ้เหี้ยจิโน่บอกกูเป็นไอ้เหี้ยเอาชิบหาย
คิวคิวยาคิว
คิว
แล้วแม่งพีคไม่ไม่แล้วพีคในพีคไอ้เหี้ยคิวแม่งไม่ได้เป็น sheriff นะแต่มันเป็นฆาตกรมา
ไอ้เหี้ย sheriff กูเยอะกว่าฆาตกรอีกไอ้สัตว์ sheriff กูไม่เป็น
แต่ได้เป็นฆาตกร ไม่ไม่คือแป๊บกูสงสัยเหี้ยอะไรกู
บอกว่าแค่เป็นอะแค่เป็นแล้วใจกูก็ตกไปอยู่ตะตุ่มแล้วเหี้ยกู
เพราะเพราะอะไรรู้ป่ะที่ใจมันโยกไปอยู่ตะตุ่มอะไอ้เหี้ยมันมึงเดินสวนกู
อย่างน้อย
อะไรอะไรอะไรแมรี่อะไรอะไรอะไรแมรี่อะไรยิงอะไรใครใคร
ใคร
อะไร
ใคร
อะไร
ไม่ได้ยิงอะไรไม่ได้ยิงกูทำไมไม่ใช่
ไหน
สัญญาสัญญากับตัวเองว่าเป็น sheriff จะฆ่าโบโลก่อน
อะไรที่ไหน
ทำไมอ่ะ
อะไร
เพราะว่าเขาเขาไม่ได้เป็นนักฆ่ามาตั้งนานแล้วก็นึกว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์น่าจะสูงแน่
มันเป็นอะไร
อะไร
เป็นสองตอนที่แล้วไอ้เชี่ยมันมีเชี่ยอะไรบ้างวะเนี่ยวันนี้
ที่ที่งงสุดคืออะไรป่ะแมรี่ยิงโบโลเฉยเมื่อกี้
แมรี่แมรี่หลังไม้
หลังไม่เรื่องเรื่องนี้ต้องมีการสวด เรื่องนี้ต้องมีการสวดกันเกิดขึ้น
วิ่งวิ่ง
วิวิอะไรกันเนี่ย
ๆอ๋อเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
จีโน่เป็นจีโน่เป็นจีโน่เป็น
ไม่ใช่ไอ้ก็เป็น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 
จีโน่เป็น
ไอ้ก็เป็นไอ้เหี้ยเอออย่าอย่าอย่ามือมือเกอร์ไม่ต้องมาโบยกูไอ้เหี้ยไม่ไม่พี่ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมพี่เล่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไอ้เกอร์ไอ้เกอร์ไอ้เกอร์เป็น
เออออกเออออก
คิวคิว
ไอ้เกอร์ไอ้คนที่ออกทำไม
แต่ว่า
ออกทำไม
ไอ้เหี้ยมึงคือปัดปัดก็จริงนะแต่มันก็ถูกจังหวะเกินว่ะ
อืม
มึงจะออกเกมทำไมอยู่ไหน
มาตะกด
มานอนรู้สึกกลัวเอ้าไอ้คิวมึงมาแอบอะไรตรงนี้
จำ
พี่เลอา
มี
นี่ทุกคน
ไอ้แถมไอ้แถม
โกเลมโกเลมตายซะไปโอ้โหแขนกูก็สั้นไอ้สัตว์ตายซะมึง
ใจ
ยิงไม่ได้จ้าเราจ้า
ตรงนั้นมีคนเยอะ ตรงนั้นมีคนเยอะต้องกลับไปตรงนั้นให้เร็ว
กูว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่เลงหนูเอง
ตาต่อไปแม่งต้องมีคน
เอาละสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะ เพราะว่าวันน่าจะอ่านมาหลายชั่วโมงแล้วอีโอเคโอ้ยเหนื่อยที่หายเลยเล่นเล่นที่มือนะแต่ตอนเนี้ยคอเจ็บไปหมดแล้ว
ก็
เจ๊เจ๊
ขอขอจบจบคลิปไปด้วยเพลงนี้นะคะค่ะ
ไหน ยังยังยังอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนอย่าไปยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังยังให้กูขายของก่อน เอาละผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพวกเราทั้งเจ็ดคนก็มาเล่นมาเล่นกันแล้วนะผมก็ถ้ามีเกมอื่นหรือว่าเกมอะไรที่แบบน่าสนใจเล่นกันเยอะๆอีกเดี๋ยวมาอัดให้ดูอีกแล้วอาจจะเป็นไฮไลท์ให้ดูอีกวันนี้แม่งคอนเทนต์เยอะชิบหายเลยคอผมเจ็บไปหมดละ แล้วผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมพวกเราเจ็ดคนก็คือมีพี่เลผมโบโลเกอร์คิวแมรี่แล้วก็เอกก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ใครชอบพวกผมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปนะผมมีอะไรติชมตรงไหนคอมเมนต์มาได้ผมว่าพวกผมก็อยากอ่านเหมือนกันเนาะว่าคอนเทนต์คอนเทนต์พวกเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเค ทีนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ